สวัสดีครับหำตรง Channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มีแม่ลูกมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ แม่ลูกนี่ครับ ลูกสาวด้วยครับ ลูกสาวด้วยครับว่าแม่ลูกเถิกเด้อ ลูกตัวเมียนะครับ ลูกตัวเมียเป็นลูกของเจ้าซันนะครับนี่ ลูกเจ้าซันสามเดือนนะครับ อายุสามเดือน เจ้าซันสามเดือน ครับ แม่เพิ่น ร้อยสี่สิบสองบวก แม่สูงร้อยสี่สิบสองบวกนะครับ เป็นสัตว์มาเรารอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าท่านผสมครับผม หาเงินค่าผสมท่านใดพะนะ <laughs> สูงร้อยสี่สิบสองบวกนะครับ นี่ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ ตาเต็มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับผมเนี่ยกำไรขบซีขางด้วยครับเด้อ ไอ้ที่เห็นแดงๆอยู่ตรงอยู่ตรงเขานะครับ เพิ่นซ้นกันนะครับมีแผลจักน้อยนะครับ ผม มีหอยหอยหอยลาวนิดเดียวครับผม เดี๋ยวสิว่า บ่บอก <laughs> ครับ ผมมีอย่างให้บอกกันนะครับ เพิ่นเป็นสัตว์มาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าท่านผสมนี่ครับ อันนี้เป็นลูกสาวเจ้าสั้นสามเดือนนะครับเนาะนี่สามเดือน แม่เพิ่นลำตัวลำคิงยาวนะครับ สูงลำตัวลำคิงยาว นี่ครับทรงเขาสวย นี่กินยาดีว่าเออป้ายมันกินยาเลยก็ได้ ยาวสมมติเกิ้งดีบ้านเขาเอิ้นควายเกิ้ง ถ่ายง่ายครับถ่ายบักง่ายเลย ถ่ายดีหางดีนะครับ ถ่ายดีหางดี กินยาดีครับ นี่นะครับ ที่เป็นแผลทั้งนี้ สูงร้อยสี่สิบสองลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับ ลูกตัวที่สอง ตัวที่สามถ้าผสมเข้าไปเป็นตัวที่สามในท้องนะครับ ผม กินยาเลี้ยมยาดีครับ ยาวสูงยาวเข้าดีลำตัวยาว อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ ผม นี่ ราคานะครับ เปิดไปเจ็ดหมื่นเก้าพันได้พี่น้อง เจ็ดหมื่นเก้าพันสูงร้อยสี่สิบสองบวกกับลูกสาว เป็นสัตว์มารอบหนึ่งเราเมียเพื่อนเต้ท่านผสมนะครับ มีล้ออีกว่ากี่มือก็สมได้นะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน ควายอยู่บ้านสว่างตำบลเหเตยอำเภอซับสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรนะครับผมศูนย์แปดแปดห้าสามเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ด ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองเลยนะครับเนาะนี่ครับ เปิดแบงค์ให้พี่น้องถือๆไปเลยครับเจ็ดหมื่นเก้าพัน แม่ลูกตัวเมียนะครับ เน้นนะครับ แม่ลูกตัวเมีย ลูกสาวเจ้าสันครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพันสูงร้อยสี่สิบสอง บวก นะครับกับลูกสาวเพิ่น เบอร์โทรศูนย์แปดแปดห้าสามเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดนะครับเอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหมากกระแรงเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับผม